มันจะดูว่างเกิน
อุ้ยขอโทษ
เนี่ย อุ้ยอุ้ย
ที่เดียวกันเป๊ะ
เราจะไม่พลาดซ้ำสองเฮ้ยได้ไงอ่ะ
ๆเก่งอ่ะ ไม่น่าเก่งแล้ว อืม หรือว่าไม่ต่อตัวกัน
อ่าลองลองต่อตัวอาจจะ safe กว่า
นายคิดอย่างที่ฉันคิดไหม บี สอง
ฉันว่าฉันคิดนะ บี หนึ่ง
เอ้า
โอ้ เราต้องคุยกัน โอเคงั้นเราเราไปทางขวาเลยก็ได้ ใช่ไหมไปเหยียบปุ่มทางขวา
อุ้ย ได้นี่นะ
นั่นแหละไปเลย
ทำไมมันไกลไปเรื่อย
ก็จอเราไกลกัน
ๆอืม
ไหวไหมคนไทยไหวไหม
ไว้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 
คนไทยไหวไหมคนไทย ไปแล้วจ้า
แล้วถ้าแบบตายตรงนี้อ่ะ
พี่ก็ต้องเริ่มใหม่ ไปกันต่ออุ้ยทำไมรู้สึกขาสั้นวะเออขาสั้นวะ
วิ่งสั้น สั้นมาก
ตึ๊ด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 
ไม่เหมือนปลาหมึกอ่ะ
เนี่ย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  ดูดูดูโชว์โชว์เซียน
ง่ายจัง
obby โชว์เซียน obby นี่นี่นี่
ไหนไหน
ถ้าพลาดนี่คือร้องไห้อยู่นะ
อ้าวเกือบละเกือบละ
พี่ว่ามันไกลอยู่นะ
ไกลจริงอุ้ย
นี่นี่เท่
ไม่รู้
ผู้ชมไหวยูมูด ไหวยูมูด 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 is in the mood พีไฟพีไฟพีไฟ
อ้าว
ไหวยูมูด
จบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชึบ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  ชึบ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 
ทำไมทำไม โอเค
โอเค
ทำไมมัน เริ่มเริ่มหัวร้อนละ
โอเค
ลุยไม่ไม่ไปปีกเดินไปอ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 ีกไม่ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน
อ่ะ อ๋อห้ามโดน
ได้ไหม
ไม่ไม่เอาอีกเอาอีกน่าเกือบได้ละอีกนิดนึง
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ได้ไหมได้ไหม
กระโดดได้ปะพี่ลองกระโดด
ได้ไหม
ไม่ได้ นั่นน่ะใช่ใช่หยุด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 
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้ ดึงดึงดึง
ไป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 
ดึง ดึงดึง
ค่อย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 
ดึง โอเคมามา
เอามา ดึงดึงดึง
เออเออจิงโจ้น้อยจิงโจ้น้อย
หยุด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  เอ้ย
ไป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 แย่ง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 
แน่
พี่ถ้าพี่จำไม่ผิดด่านนี้ยากอยู่
มันมันยากมากอะ
เพราะว่ามันกระมันกระโดดมันกระโดดเยอะ อ่อยแม่ง น้อยวะ
ใจเย็น เริ่มหน่วยจริงละ
พี่ได้วะพี่ได้แล้ววะ เอ้ยเก่งมาก
อย่าใจร้อนนะ
อันนี้เดินเดินตรงเลยเดินตรงเลยโอเค
ใจเย็นนะใจเย็นดิ ไม่ต้องไม่ต้องลง
ชักไม่แน่ใจละ เราพอก่อนไหม
พอ
<laughs> โอเคโอเค